ว้าว นี่ชัดเจนเกินไป มันโปร่งใสมากจนดูเหมือนไม่มีกระจกบังลม
ขับรถออกไปก่อนฝนจะตก อย่าลืมใช้น้ำยาทำความสะอาดฟิล์มน้ำมันนี้ เพิ่มชั้นฟิล์มให้กับรถ พ่นลงบนกระจกที่ทาสีของรถคันนี้ หยิบผ้าเช็ดตัวออกมาเช็ดให้สะอาดก็จะสะอาดสดใสทันที ลองมาดูเอฟเฟกต์นี้กัน ฉันคิดว่ามันเป็นของปลอมก่อนที่จะซื้อมัน หลังจากที่ผมได้รับมัน และใช้มันผมก็รู้ว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน ฉีดสเปรย์นี้แล้วรอประมาณ 30 วินาที ดูฟองนี้สิ ปล่อยให้มันนิ่มและสลายไปตามธรรมชาติ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออก สะอาดสดใสทันที ในเวลานี้คุณสามารถล้างออกด้วยน้ำได้ตามต้องการ จะไม่มีหยดน้ำอยู่ สิ่งนี้มีผลการทำความสะอาดที่ดีมาก สามารถใช้ได้ไม่เพียงแต่กับสีรถภายนอกที่เป็นกระจกเท่านั้น สามารถใช้ได้ทุกที่ภายในรถยนต์ รวมถึงเบาะหนังเพดานพรมปูพื้น และคอนโซลกลางก็สามารถใช้ได้ ยังสามารถใช้ได้หากเครื่องยนต์มีฝุ่นสะสมอยู่ ร่องรอยการระบายสีของเด็กๆ คราบจากการรับประทานอาหาร คุณสามารถใช้มันเพื่อทำความสะอาดทุกอย่าง ฉันเคยเน้นมันหลายครั้ง ยังไงก็คืนได้ฟรี ซื้อไปลองที่บ้าน ตอนนี้ราคาต่ำสุดในเครือข่ายทั้งหมด เพียง 450 บาท ซื้อ 1 แถม 1 เพิ่ม 100 บาทรับของขวัญเพิ่มอีก 2 ขวด ราคาถูกและคุ้มจริงๆ จัดส่งถึงบ้านคุณฟรี นอกจากนี้เรายังให้เวลาคุณ 7 วันในการคืนสินค้า โดยไม่มีเหตุผล คุณไม่มีอะไรจะเสีย ใช้ทำความสะอาดกระจกรถยนต์ของคุณอย่างรวดเร็ว มันสามารถช่วยชีวิตคุณในช่วงเวลาวิกฤตได้
เห็นชาวเน็ตบอกว่า หลังจากได้รับสินค้าแล้ว ฉันรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้สั่งสินค้าเพิ่มอีก โปรนี้จะมีอีกเมื่อไหร่คะ อย่าลังเลอีกต่อไปหลังจากดูวิดีโอนี้ นี่เป็นสิ่งที่ต้องซื้อ ฉันบอกคุณ มันเหมือนกับที่คุณมักทำในร้านซ่อมรถยนต์ทุกประการ ไม่แตกต่าง พวกเขาล้วนซื้อสินค้าจากบ้านของเรา ฉันเป็นซัพพลายเออร์ของพวกเขา ถ้าซ่อมรถที่ร้านซ่อมรถจะเสียเงินเป็นร้อยหรือพัน ใช้น้ำยาล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องนี้ดูแลรักษารถคุณเพียง 10 บาท คุณควรรู้ว่าอันไหนดีที่สุด หากคุณไม่พอใจกับสินค้าที่คุณได้รับ คุณก็สามารถคืนมันได้ คุณไม่มีอะไรจะเสีย สินค้ามีจำนวนจำกัดในราคานี้ หากคุณมาสายคุณจะไม่สามารถซื้อได้จริงๆ